สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราบริษัทสัมพักนะคะ ขอแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งที่เห็นนี่คือไม่ใช่เครื่องนะคะ แต่ว่าเป็นตัวถังตัวนี้ ซึ่งถังตัวนี้เนี่ยมันคือถังกรองน้ำที่เป็นหินแร่ธรรมชาติด้วย เราจะเห็นตรงนี้นะคะที่เป็นยื่นออกมานี่คือไส้ ไส้ของมันแล้วก็ที่เป็น เอ่อแผ่นสีขาวอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะคือหินแร่ที่จะช่วยกำจัดเรื่องแบคทีเรียทำให้น้ำ น้ำที่ผ่านการกรองมาเก็บในถังใสตรงนี้ไม่จับตะไคร่น้ำนะคะ แล้วก็ข้อดีของถังประเภทนี้ก็คือเราใช้ควบคู่กับตู้ทำน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ แทนลองนึกหน้าตาภาพที่ว่าตู้ทำน้ำร้อนน้ำเย็นแต่ว่าเป็นถังคว่ำอะค่ะ แต่ตัวนี้เนี่ย เวลาเราใช้ปุ๊บเราก็เอาวางไปที่ตรง ตรงปล่องคว่ำถังน้ำแล้วเราก็เปิดน้ำเปิดฝานี้ แล้วก็เทน้ำใส่ลงไปในนี้ได้เลย อย่างที่หนึ่งนะคะ จะเป็นน้ำ ประปาก็ได้ เพราะว่ามันมีเรื่องการกรองเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ ก็อาจจะไม่ได้ ดีเท่ากับเครื่องกรองน้ำ ยู วี หรือว่าเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ นะคะ แต่ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะคะ หรืออย่างที่สองเนี่ย คนที่เหมือนกับ มีเป็น option เสริมว่าไม่อยากจะซื้อตู้กรองน้ำร้อนน้ำเย็นในตัว แต่ว่า มีเครื่องกรองน้ำอยู่แล้ว อยากได้เครื่องทำน้ำเย็นอ่าก็อาจจะมีตัวเนี้ยค่ะ ที่เป็นช่วยส่วนช่วยเสริม แล้วก็หน้าตามันก็สวยงาม แล้วก็เราไม่ต้องแบบยกถังคว่ำอย่างเงี้ย เราแค่เปิดแล้วก็เทน้ำลงไปได้เลย สะดวกสบาย แล้วก็ ใช้งานง่ายมากค่ะ เหมาะสำหรับแม่บ้าน ค่ะ